ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ครูบาอาจารย์นะครับ FC ทั้งหลายนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่ได้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานี่มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์มากเลยครับมากเลยครับแล้วก็จำนวนผู้ติดตามตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 1,300 ท่านแล้วนะครับยินดีมากเลยนะครับผม วันนี้นะครับทางแอดมินช่องพระสมเด็จวัดระฆังกุวัดกัลยาณมิตรนะครับมีความยินดีมากเลยนะครับ ที่จะนำเสนอพระนะครับพระ กรุนี้แล้วก็เนื้อหาแบบนี้นะครับผม เพื่อนๆพี่ๆทายถูกไหมครับว่าพระกรุนี้แบบนี้มาจากที่ไหน เฉลยเลยนะครับผม ถ้ามองเผินๆมองด้วยตาเปล่าแล้วเราไม่รู้เนี่ยครับเราจะมองว่า พระชุดนี้คือพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับกุวัดบางขุนพรหมเลยนะครับหรือกุวัดใหม่มันตรสนะครับ แต่นะครับความจริงของพระชุดนี้นะครับที่ผมได้มาก็คือเป็นพระนะครับสมเด็จวัดระฆังกรุวัดกลางคลองข่อย นะครับราชบุรีนะครับกรุนี้เป็นกรุที่อยู่ฐานต้นโพนะครับฐานต้นโพ จึงมีคราบกรุ นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับเป็นปูนขาวเปลือกหอย มีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์ เน้น ที่ผมสังเกตก็คือจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ซะเยอะ นะครับแต่ว่าผมโชคดีผมได้พิมพ์นี้มาด้วยนะครับก็คือพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ปกโพนะครับพิมพ์ปกโพให้เพื่อนพี่ๆได้ชมนะครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีมือขวาเนี่ยจับกล้องไว้นะครับแล้วมือซ้าย หยิบพระมาให้เพื่อนพี่ๆได้ชมจึงไม่มี ด้านใดที่จะมา ชี้ให้เห็นว่าเป็นจุดใดบ้างนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆใช้ สายตาแล้วก็มองไปจินตนาการไปกับทางแอดมินนะครับผม คือลักษณะองค์พระเนี่ยนะครับเนื้อหามวลสารเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยผมตอนแรกผมก็ยังโอ้โหบางขุนพรหม นะครับแต่ว่า ด้วยที่ได้พระมาจากที่วัดนะครับกลางคลองข่อย แล้วก็อยู่ในกรุนะครับอยู่ในกรุนั้นด้วยนะครับมันเป็นไปอย่างอื่นไปไม่ได้ครับจะไปเป็นบางขุนพรหมก็ไม่ได้ แต่นะครับแต่ บางขุนพรหมนะครับลักษณะและเนื้อหาเหมือนกันเลย นะครับพอเก็บกุและเก่าปุ๊บเนี่ยเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลย มีเซียนนะครับมีเซียนหลายๆท่านนะครับ โดนหลอกนะครับว่าได้นำ พระของกุวัดกลางของก่อยเนี่ยนะครับแล้วเซียนเนี่ยนะครับดูไม่ขอกดูไม่ขาด นะครับเอาไปเป็นพระบางขุนพรหมเพราะพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมพระสมเด็จ กุวัด กลางคลองข่อยเนี่ยนะครับ ท่านมีพิมพ์สังฆาติมีนะครับท่านมีพิมพ์เส้นได้มีครับท่านมีพิมพ์ฐานแซมมีครับ นี่ครับอย่างที่มือผมเนี่ยเป็นพิมพ์ปกโพเห็นไหมครับ ลักษณะของท่านเนี่ยสวยงามอยู่นะครับจะเห็นตรงที่อกเนี่ยเป็นสังฆาติเป็นร่องสังฆาติ แล้วก็บน พระพักตร์เนี่ยครับเห็นไหมครับตรงพระเกศจะเป็นมวยมาลานะครับ ก็คือ คล้ายๆกับเป็นพวงมาลัยเป็นพุ่มจะถ้าพิมพ์นี้นะครับไม่ได้มี เม็ดใบโพหรือใบโพใบ ก็จะมองได้ว่าเป็นพิมพ์พระ เกศบัวตูมนะครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ลักษณะนะครับ เห็นฐานไหมครับ ลักษณะของหัวเข่าเนี่ยนะครับของขาท่านจะนั่ง สมาธิราบนะครับราบซ้ายแล้วก็ราบขวาไป นะครับ แต่ผมเห็นที่มีความแตกต่างอีกอันหนึ่งก็คือผมจะเห็นเส้น นะครับเส้นนิสีธนะหรือเส้นอาสนะเนี่ยนะครับอยู่ที่ระหว่างชั้นบัวนะครับแล้วก็ชั้นฐานแข้งสิงเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเห็นเรื่องของผมไหมครับเนี่ยเป็นร่องรางน้ำใหญ่ๆเนี่ยครับ แปลกอยู่ครับแปลกอยู่เพราะว่าทุกทีจะไม่ค่อยเห็นนะครับจะไม่ค่อยเห็น เพื่อนๆดูนะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยเหมือนช็อกโกแลตนะครับ เหมือนช็อกโกแลต แห้งนะครับพระแห้งมากครับพระแห้งแกรกเลยครับแต่ดูเนี่ย นวลตาเหมือนกับท่านฉ่ำอยู่นะครับผม ให้ดูด้านข้าง นะครับให้ดูด้านข้างด้านหน้านะครับ องค์นี้ก็คือพิมพ์ทรง ปกโพนะครับ ผมให้ดูอีกองค์หนึ่งครับนี่ครับตอนนี้ผมมีมา3องค์นะครับ องค์นี้ดูครับดูเพื่อนดูครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยนะครับท่าน วัดบางขุนพรหมเลยครับเนี่ย วัดบางขุนพรหมเลยแต่ว่ามาบรรจุกรุอยู่ที่วัดกลางคลองข่อยเท่านั้นเอง นะครับเพื่อนๆดูครับ พิมพ์นี้พิมพ์ทรงอะไรครับ เพื่อนดูนะครับเนี่ย ผมมองดูแล้วพิมพ์ทรงพิมพ์นี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นทรงเจดีย์นะครับเนี่ย เป็นทรงเจดีย์เห็นไหมครับ ด้วยว่าตรงหัวเข่าเนี่ยนะครับไปหาข้อศอกไม่มีเส้น ชายจีวรนะครับให้เห็นนะครับ แล้วก็ ทั้ง3องค์นี้นะครับ มีลักษณะก็คือเป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เพราะว่ายังมีนะครับพระนะครับซึ่งเป็นพิมพ์เล็กกว่านี้ นะครับซึ่งแอดมินมองว่านั่นคือพิมพ์สันทัดนะครับ มีพิมพ์ที่เล็กกว่านี้ อันนี้พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ องค์นี้ครับมาดูครับ องค์นี้เนี่ยผมนั่งส่องแล้วนั่งมองอยู่พักหนึ่ง นะครับ มองแล้วมองอีกมองอีกมองแล้วนะครับคือ เส้นที่เป็นฐานนะครับของท่านเนี่ยเป็นเส้นสันขึ้นมาเลย นะครับเป็นเส้นสันขึ้นมาเลย ผมก็ดูแล้วเอ๊ะแล้วหน้าอกดูครับตรงหน้าอกจะนูนเชิดนะครับใบพระพักเนี่ยกลมมนแต่ว่าลักษณะขององค์พระเนี่ยท่านมีคาบกรุมากนะครับ ตรงพิมพ์แข้งสันเนี่ยนะครับพิมพ์นี้แอดมินก็มองว่าเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ นะครับ ให้เพื่อนพี่ๆได้ดูการตัดนะครับ นี่ครับนี่ครับ พระเนี่ยนะครับมีการผสมน้ำมันตังอิ๋วนะครับแล้ว ตอนนี้นะครับพอบรรจุกรุปุ๊บเนี่ยทำให้พระเนี่ยนะครับมีความแข็ง นะครับแห้งแข็งแกร่ง ถ้าให้อยู่ไปเนี่ยแอดมินคิดว่าน่าจะยังอยู่ไปได้อีกเป็นร้อยร้อยปีนะครับเป็นร้อยร้อยปีและก็ยังคงสภาพนี้อยู่ นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดการกระเทาะ การกระแทกนะครับต้องระวังให้ดีครับการกระเทาะการกระแทกเนี่ยครับ ผมเคยครับเคยร่วงครับหักเลยครับปักเลยครับดังแกร่งเลยครับ แต่พระเนี่ยพระนะครับแกร่งนะครับผมจะเคาะให้ดู เห็นไหมครับพระเนี่ยแกร่งมากครับแข็งแกร่งแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คลิปนี้นะครับมาช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ติดตามช่องพระสมเด็จนะครับวัดระฆังกุวัดกัลยาณมิตรนะครับหากชอบให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปนะครับผม ยังไงคลิปหน้านะครับแอดมินจะนำพระ มานำเสนอ เป็น รูปแบบใดพิมพ์ใดช่วยติดตามนะครับผมคลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ